สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ breakout room pre assign นะครับ breakout room pre assign ครับ เราจะเริ่มต้นโดยที่นะครับ <coughs> เราไปที่ Zoom US นะครับ พอ Zoom US นะครับพอ Zoom US แล้วก็เข้าไปเป็น sign in นะครับ กดอีเมล กด password นะครับ <coughs> ซึ่งในนี้นะครับจะมีตัว share screen นะครับ ซ้อม share screen เราก็ไปที่ edit edit ทุกอย่างเลยนะครับ all occurrence นะครับ เรามาพิมพ์การซ้อมสกรีนนะครับ <coughs> มาที่ option นะครับ option นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็มีพิมพ์ไปแล้วว่า breakout room ใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งจะมีตัวทำไว้แล้วว่าเป็น 1 เป็น 2 นะครับ อันไหนเราไม่เอาเราก็ลบออกนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ อันนี้ไม่เอา delete ออกนะครับ แชร์เราออกนะครับ โอเค เมื่อเราเริ่มผลิตต้องการแค่ room 1กับ room 2 room 2ผมเนี่ยก็จะมีรายชื่อครบ room 1จะไม่มีรายชื่อเป็นแค่ห้องนะครับ ลองดูเราไปแป๊บ room 1นะครับพอปั๊บ save นะครับ พอปั๊บเราก็มาเริ่มstart meeting นะครับ start meeting เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเห็น
Recording.
นะครับแล้วก็มาที่ start meeting นะครับ start meeting ปั๊บ <coughs> โอเคเรามา start meeting แล้วนะครับ <coughs> เมื่อ start meeting ปั๊บเนี่ยเราเข้ามาซูมแล้วนะครับแล้วในซูมนี้นะครับ เราก็ดู breakout room นะครับ breakout room เนี่ยกด breakout room ปุ๊บนะครับ นี่นะครับ ครบเลยครับกด breakout room ปั๊บเราใช่ไหมครับครบปั๊บตรงนี้จะมีจุดสามจุดตรงนี้ครับเมื่อ breakout room จะมีจุดสามจุดเห็นไหมครับตรงนี้ที่เราใช้ save breakout room นะครับ เป็นตามชื่อที่ต้องการ อันนี้ผม save ไปแล้วนะครับ ผมไม่เอานะครับ option นะครับ เราให้คลิกแค่อนุญาตทุกคนกลับไปที่ห้องหลักในเวลาทุกตามสบายนะครับ แล้วก็auto การ move ทุกคนนะครับ ไปยัง out breakout room นะครับ แล้วก็มีผมเขาดาวหลังจาก breakout room ปิดภายใน 15 วินาทีนะครับ แค่นี้พอนะครับ option <coughs> นะครับเราก็กด Open all rooms นะครับ นี่เราก็ได้ละนะครับ เมื่อ Open all room ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาใหม่เราเริ่มต้นมี reset ลอง test reset สิชึบ Close all room นะครับ Close all room check option นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากด Open โออีกแป๊บนึงนะครับ ให้เขาจัดการ reset ตัวเองก่อนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะ reset มี remove เห็นไหมตรงนี้มี recover pre-assigned room แล้วก็ recreate all room ก็คือถ้าเป็น recreate all room ก็คือชึบก็เริ่มต้นใหม่นะครับ assign ใหม่ 5 ห้อง reset มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็น create ปั๊บ recover yes นี่นะเราสามารถ recover ได้นะครับ ถ้า recreate all room เนี่ย มันเป็น 5 อันอยู่แล้วก็เป็น 5 ห้องพิมพ์ใหม่ แต่ถ้าเป็นมี recover to pre-assign room ก็โอเค ก็กลายกลับมาเหมือนเดิมนะครับ จุด 3 จุดมีการเซฟ อันนี้เราเซฟไว้แล้วเราไม่เอานะครับ option แล้วก็มี option แล้วก็เห็นว่าอนุญาตนะครับในการ <coughs> ทำซึ่งโอเคนะครับ